สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาพบกันกับครูในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพนะคะ ของบทที่1เรื่องทักษะในการขยายอาชีพเดี๋ยวครูก็จะมาบอกจุดประสงค์ก่อน ก็คือเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับฐานข้อมูลอาชีพได้ เข้าใจการเรียนรู้ต่อยอดภูมิปัญญา ยกระดับความรู้ได้สูงขึ้นนะคะ และก็มีทักษะในกระบวนการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีวินัย และก็มีความรับผิดชอบในงานที่ครูได้มอบหมายให้ สำหรับวิชานี้นะถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่ก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นวิชาส่วนใหญ่มันจะมีเนื้อหาจะเยอะ ครูกลัวนักศึกษาที่มาฟังเนี่ยจะหลับซะก่อนครูก็เลยย่อมาให้เป็นในคลิปวิดีโอและเดี๋ยวจะให้นักศึกษาเนี่ยสแกน QR code เพื่อเข้าไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะให้นักศึกษาเนี่ยแบ่งกลุ่ม ออกเป็น4กลุ่มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้เอาโต๊ะชนกันนะคะ และหลังจากนั้นก็ฟังคลิปวิดีโอที่ครูย่อมาให้เสร็จแล้วเนี่ยครูก็จะแจกกระดาษให้นักศึกษาเนี่ยสรุป เป็นกลุ่มแล้วก็ออกมานำเสนอ หน้าชั้นเรียน แต่ก่อนที่จะไปสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวจะมาลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ มาแก้ม มาแจก ได้เลยค่ะ ครูจะเฉลย
ไปโรงเรียนแล้ว กูว่าอะไรวะ มึงเราไม่ใช่จริงๆหอย
เลือกตั้งอาจารย์ อาจารย์ปากกาผมไม่ติดอาจารย์ขอเล่นลิ้นอาจารย์
เป็น
เทียบได้เต็มเลยค่ะ
ฝั่งหน้า
ได้แบบทดสอบแล้วทำได้เลยนะคะ
ฝั่งหน้า
ทำลงไปได้เลย เสร็จแล้วหรือยังคะ หรือเราจะไปเฉลยหลังเรียนเสร็จดี
เฉลยหลังเรียนเสร็จก็ได้ค่ะ
ได้ ให้ดูคลิปวิดีโอก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นก็เลื่อนโต๊ะมาชิดกันได้เลยค่ะ แล้วก็แบ่งกลุ่ม กลุ่มละหกคน
มีกลุ่มหนึ่งเจ็ด
ข้างหน้าครับ
มีเด็ก เจ็ดคนนี้
เอา
ก็อย่ามาช่วงนี้
จ้ะ
เหลือคนหนึ่ง
ไม่ ช่องเดิมเลยจ้ะ ช่องเดิม
เออ
เดี๋ยวครูจะให้สรุป
อันนี้หนูบอกเป็นอะไร ยิ้ม ได้เลย
เขาเป็นเสียงกับครู
ฝั่งหน้า
ในมาลับตึง
นี่ครับ ก็ไม่รู้ ลึกอยู่ ที่แล้วมีกี่กว่าจอ
นะคะ ให้นักศึกษา จับใจความสำคัญจากคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ไปสรุปเป็น mind map ลงในกระดาษที่คุณครูแจกให้นะ เข้าใจไหมคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยเนี่ยครูให้สีไปแล้ว แล้วเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ครูจะให้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เขียนยังไงก็ได้ให้เพื่อนคนที่นำเสนออ่านออกด้วย
ไม่ให้ไม้เขียน
มาที่น้
ไม่เอาเขียน ไม่เห็น เอ้ยโดน ก็ถ่าย
เดี๋ยวหนูเป็นคนดังงานได้
ไปมุมไปมุม
หัวข้อมันคือการดำเนินธุรกิจ การดำเนินธุรกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีสี่ด้าน มีทุน มีผลผลิต ลูกค้า และก็ตนเอง และถ้าจะให้ละเอียดกว่านี้ก็ด้านทุนมีอะไรบ้าง ด้านผลผลิตมีอะไรบ้าง ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เนื้อหาเนี่ย เหมือนกันเลย กับในคลิปวิดีโอ คือเนี่ยใบความรู้ที่ครูให้ไป สรุปจากในนี้ได้เลย สามารถดูจากในนี้ได้เลย หรือถ้า อีกทางหนึ่งก็คือเหมือนเรื่องนี้จะเขียนหัวข้อว่า บทที่หนึ่ง ออกมานำเสนอเลยค่ะ เย้ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
อันนี้ก็เตือนดู เจ๊กับเพื่อนเจ๊
กูเดินไม่ถอยไม่หลัง
เจ๊
อย่าไปได้เลย อย่าแย่งกัน
ค่ะพวกเรากลุ่มที่หนึ่งค่ะท่าประจำก็คือ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกัญญารัตน์รุ่งเรืองรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวดีบุญนาคค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนดลตรงอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายปริบัติ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง สวัสดีค่ะหนูชื่อ สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิง ข้อที่หนึ่งคือ ทักษะการทำงานบนฐานข้อมูล หนึ่งทุนสองผลิตภัณฑ์ สามลูกค้า สี่ตนเอง สองการต่อยอด ภูมิปัญญาระดับความรู้ให้สูงขึ้น เป็นกระบวนการขั้นตอนการวิเคราะห์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้มีความรู้เกิด ความกระจ่างในองค์ความรู้ของภูมิปัญญาในความ เอ้ย ภูมิปัญญานำไปสู่ การวิเคราะห์ระบุ ทฤษฎีแนวคิดยุคใหม่ ใช้ยกระดับความรู้ให้สูงขึ้น
ที่สามการสร้างความหลากหลายเพื่อให้ความมั่นใจคงในอาชีพ เป็นภูมิปัญญาเพื่อใช้ สร้างภูมิคุ้มกันในการดำรงอาชีพตาม
เทคโนโลยีการ ลดต้นทุนเป็นอย่างไร สี่ นวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตจะ อยู่ได้ระดับใด ห้า บรรจุ
ค่ะกลุ่มที่สาม สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวณิปาสุทธิสุขค่ะกลุ่มที่สาม
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐการแก้วน้อย สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิง
สวัสดีครับผมชื่อนายภาคีสว่างอารมณ์ครับ
สวัสดีครับผมนายวรดมวัฒนา
วันนี้จะมาเสนอหัวข้อทักษะการขยายอาชีพครับ หัวข้อที่หนึ่งการประกอบธุรกิจทั้งภาคการผลิตภาคบริการเปิดอาชีพอิสระที่ผู้ประกอบการต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจของตนเอง ต้องอาศัยข้อมูลสารสนเทศทางอาชีพมากมาย ซึ่งสามารถจำกัดขอบเขตได้สี่องค์ประกอบครับ ข้อที่หนึ่งทุนข้อที่สองผลิตภัณฑ์ ข้อที่สามหรือบริการที่จะทำข้อที่สามลูกค้า ข้อที่สี่ตนเองครับ หัวข้อที่สองการต่อยอดภูมิปัญญายกระดับความรู้ให้สูงขึ้น เป็นกระบวนการขั้นตอนการวิเคราะห์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้มีความรู้เกิดความกระจ่างให้องค์ความรู้ของภูมิปัญญานำไปสู่การวิเคราะห์ระบุทฤษฎีแนวคิดยุคใหม่ ใช้ยกระดับความรู้ให้สูงขึ้นครับ
หัวข้อที่3นะครับการสร้างความหลากหลายในอาชีพนะครับมีภูมิคุ้มกันเพื่อใช้ความภูมิคุ้มกันให้กับการดำรงอาชีพตามหลักการทฤษฎีใหม่ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มี ประการประสงค์ที่จะให้อาชีพเกษตรกรสู้ความเข้มแข็งมั่นคงยืนหยัดด้วยการใช้ปลูกข้าวปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ไว้กินในครอบครัว หัวข้อที่4นะครับปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับของการใช้ความหลากหลายทาง พืชและภาคกิจกรรมมาสร้างความมั่นคงยืนยันในอาชีพมาทำบนฐานข้อมูลและใช้กระบวนการวิจัยมาเป็นเครื่องมือผู้เรียนที่มั่นคงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จากที่เราสรุปกันมานะคะเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้อีกครั้งนะคะ ความจำเป็นในการฝึกทักษะอาชีพนะคะ การฝึกทักษะอาชีพให้มีความ มั่นคงเนี่ย อันดับแรกเลยเราต้องมีความรู้ความชำนาญในด้านอาชีพนั้นๆนะคะและการฝึกอาชีพเนี่ยที่สำคัญเลยก็ต้องอยู่บนฐานข้อมูลของอาชีพ ซึ่งประกอบด้วย 4 องค์ประกอบได้แก่ ทุน อะไรอีกผลิตภัณฑ์ ลูกค้าและตนเอง และที่สำคัญนะคะ การประกอบอาชีพเนี่ย ก็ต้องมีภูมิคุ้มกันและก็อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ใช่ และเดี๋ยวเราก็จะมา เฉลยแบบทดสอบ เอาแบบทดสอบเขียนขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมหรือยัง ข้อที่ 1ข้อใดหมายถึงการจัดการอาชีพได้ดี ตอบข้อไหนคะ งองูค่ะ การจัดการอาชีพที่มีประสิทธิภาพ ข้อ 2ข้อใดเป็นประโยชน์สูงสุดของการฝึกทักษะอาชีพ ตอบข้อไหนคะ ขอไข่ถูกต้อง ทักษะการปฏิบัติงานนะคะ ข้อ 3ข้อใดจัดเป็นธุรกิจผลิตสินค้า ใช่กอไก่เลี้ยงไก่และก็ปลูกผัก ข้อ 4การประกอบอาชีพจะประสบความสำเร็จต้องขึ้นอยู่กับสิ่งใดคะ
ถูกทุกข้อครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะเราก็ต้องมีทุนมีการตลาดและก็มีความชำนาญในด้านอาชีพนั้นๆนะคะ
ตอนครับ
กอควายค่ะ การดำเนินการตามแผนนะคะ ข้อ 9ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกในการวิเคราะห์ชุมชนคะ
งองู
โอควายครับ
งู งู
กอไก่ค่ะ ต้องศึกษาภูมิปัญญาในชุมชนก่อนค่ะ และก็ ข้อ 10สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ลักษณะใดที่ลูกค้าไม่ต้องการ
คอควายกอไก่ขอไข่งองู
ถูกต้องรูปแบบล้าสมัย ใครได้เต็มบ้าง ใครได้เก้าข้อ เก้าข้อ มีคนได้เก้าข้อ สำหรับวันนี้ ใครมีข้อสงสัยอยากถามครูบ้างคะ เดี๋ยวเก็บรวบรวมมาให้ครูเลยค่ะ